โอ้เป็นห่อเป็นห่อเป็นมกเป็นมกอยู่เอ้า ให้พี่น้องทายก่อนแกะพี่น้องว่ามกอีหยังนะครับผมมาพี่น้องทายไว้ได้ใจว่ามกอีหยังแล้วเรามาแกะกันบัดนี้มา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วนะครับโอ้เป็นห่อเป็นห่อเป็นมกเป็นมกอยู่เอ้า ให้พี่น้องทายก่อนแกะพี่น้องว่ามกอีหยังนะครับผมมาพี่น้องทายไว้ได้ใจว่ามกอีหยังแล้วเรามาแกะกันบัดนี้มา ทันทันทันไผสิทายถูกเนาะกู อู้ อืมว้าตุ๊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  โอ้ นี่ หอมหอมปิ้งใบตอง ทางก้น ทางก้นใบตองมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หมกใส่ผัก อีตู่หมกใส่ผักขะแยง พี่น้องน่าจะ ทายถูกได้แหละผู้ถูกก็ได้ครับ อืม นี่ ป้าโตพี่ใดพี่น้องยังอีกเลยนี่ครับ บ่ได้เบิดเพียงซ้ำนี่นะครับ โอ้ยหอมหอมมกใส่ผักขะแยงพี่น้อง พูดนะ อืม โอ้ยพูดนะ อืม นี่ นี่ ปาดโถพูดนะ มาพี่น้องมาหม้อหกมกฮวกเพิ่นว่าครับหม้อไอ้ มกฮวกห่อมกฮวกโอ้ย ห่อหมกฮวกห่อหมกฮวกครับบ่ได้กินหึงนะพี่น้องมกใส่ใบตองมันจังหอมหอมคักอีหลีเด้ พูดนะ ทั้งก้นในใบตองเพิ่นก็จะแห้งๆแบบนี้ ใส่ทั้งผักสะแยงใส่ทั้งผักอีตู่ อืม อืม มันแซ่บๆนำกันครับ ได้แจ่วน้องเหมยพร้อม อืม โลหนึ่งครับ ซื้อหวกมาหมก หอมหอม หอมผักอีตู กับผักสะแงงครับ รอบก่อนผมมกไอ้มกหม้อรอบนี้เอามามกใบตองครับ เข้าท่าเข้าท่า ห่อหมกฮวก พี่น้องคนใดอยากกินขนมจีน แหนงหน่อไม้ กับไอ้ กับป้องหน่อไม้ ทักมาได้นะครับ หน่อไม้มันจะเป็นแบบแขนงกับเป็นแบบหน่อนะครับ แซ่บแซ่บ บ่ได้กินเถิงแล้วครับ แซ่บแซ่บ <coughs> แจ่วน้องเหมยก็แซ่บครับ หมกก็แซ่บ ฮวกก็บ่ถึกนะครับพี่น้องช่วงนี้ บ่แม่นหน้ามันฮวก โลละสามร้อยอยู่ได้ครับ <laughs> โลหนึ่งก็สามร้อยครับ ตัวฮวก ของอยู่ของกินใน อีสานบ้านเฮาห่อหมกฮวกครับแกงฮวก กิน <coughs> แทบบ่ได้เว้า บ่ได้เว้าข้อไปอย่างข้อไปแซ่บ อืม อืม โอ้ย ดังตุบเลยครับ มันหินนะเข้าป่ะ อืม เข็ดแขวเลยบาดนี้ครับ กำลังยำยำแซ่บๆเข็ดแขวเลย คักคัก โอ้แจ่วแซ่บเว้ยแจ่ว แจ่วน้องเมลี่ครับ น้องเมลี่พาแซ่บ ยังนัวอยู่ สิพ่อสิพ่อก็ยังนัวอยู่ เหลืออีกอยู่ได้นี่ครับหมกหนึ่ง หมกฮวก ห่อหมกฮวกเห็นไหมครับ อืม อืม อืมครับพี่น้อง โอ้สุดยอดขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจ คลิปนี้เอาเมนู ห่อหมกฮวกมาฝากพี่ต้อนน้องสุขูสุคนมกใบตองนะครับพี่น้องมกใบตอง อ่าห่อใบตองและปิ้งถ่านถ่านไฟหอมๆนะครับมาแซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้องทางใกล้ทางไกลผู้ใด กินก็มาแซ่บๆผู้ใดบ่กินก็ อ่าขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องนะฝากพี่ต้อนน้องสุขูสุคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ่าวแดงขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเมื่อสุขุสุคนนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือก็ให้ได้แก้วมือนี้โชดโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ